มาดูเครื่องขยาย NTS T หนึ่งพันหกร้อย นี่ครับ โอ้โห นะครับ ต้องสุดยอดแน่ๆเลยครับนะ เรามาดูข้างในกันนะครับ แล้วทำการซ่อมแซมกันนะครับ อาการก็คงไม่มีอะไรนอกจากไม่ดังเลยครับ ถ้าดังก็คงไม่เอามานะ นะครับ ฮะ โอเค แล้วมาดูข้างในกันดีกว่า หาประแจที่ไหนเรามาไขเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย ว่ากันไปนะครับ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับ พัดลมก็เป่าฝุ่นเข้ามาทางนี้นะครับ ความร้อนออกด้านหน้า มีพัดลมสองตัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ดูคาปานะครับ ดูคอนเดนเซอร์ โอ้โห นะครับ หม้อแปลงบักอื้อ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ข้างนี้เสีย ข้างนี้ยังไม่รู้เลย <laughs> เพราะว่าข้างนี้ที่เห็นว่าเสียเพราะฟิวมันดำมันแตก เราก็ไปดูกันนะครับ ว่าตัวไหนมันเสียกันนะครับ ทีนี้นะครับ สุดยอดจริงเลยนะครับ สวยงามนะครับนะ สวยงาม หม้อแปลงนี่เหลือเฟือเลยนี่ โอ้ย แม่ เจ๋วจริงๆเลย ครับ เห็นไหมครับ มีแผ่นวงจรแนวตั้งตั้งอยู่ก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โหตันเตอร์ยอดนิยมเลยนะ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม กับ ซี ห้าพันสอง นะครับ เบอร์ยอดนิยมแห่งยุคเลยนะครับ มันเป็นฟิวดำฟิวขาดง่ายนะครับ มันก็แสดงว่ามันมีตัวช็อตนะครับ โอ้โหนี่ครับเนี่ยสุดยอดจริงเลย นี่ก็เป่าฝุ่นออกมากอยู่นะครับ <laughs> ฝุ่นมันเยอะบดบังนะฮะ แต่ปานนั้นก็ยังไม่สะอาดสักเท่าไหร่นี่นะครับนะ เออนี่ครับ แล้วทีนี้นี่การถอดออกมาเช็คนี่มันจะไปลอยขา อาร์ อี เหมือนที่ทำทำกันก็ลำบากหน่อย เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าในสวนนี่ โอ้โหนะครับเนี่ยลายวงจรเป็นแบบนี้ โอ้ นะครับ ทำยังไงล่ะทีนี้ เออ ก็คงจะต้องวัดหาตัวเสีย เราก็มาดูว่าไอ้ตัวไหนมันจะเสียบ้าง เสียมากเสียน้อยอย่างไรนะครับ คงจะเป็นแบบนั้นนะเพื่อนเอ้ยนะครับ โอ้โห มันหนักนะเนี่ยในเวลายกหนักหนักนะครับนะไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยหลายโลอยู่ยี่สิบสามสิบโลอยู่เนี่ยมั้งเนี่ยแต่เนี้ย เป็นแบบนั้นนะครับเพื่อน ซ่อมไป วัดในวงจรเนี่ยมันมาดูมาดู R ก่อนมาดูตัวต้านทานก่อนนะครับนะว่าตัวต้านทานเขาจะขาดหรือเปล่านะครับนะ ตัวต้านทาน อาร์ อี R ที่ต่อจำกัดกระแสขา E คือตัวขาวๆเนี่ย นะครับ ลักษณะการต่อนี่เขาจะต่อ ทรานเตอร์ขนานกัน แต่ว่าจะต้องมี อาร์ อี นี่อยู่ก่อนนะครับ ฉะนั้นแล้วเรามาวัดดูกันนะครับ ว่า R ตัวไหนมันขาดหรือเปล่านะครับนะแหม นะครับโอ้มิเตอร์เราก็รู้สึกว่าจะฐานอ่อนแล้วนี่นะ <laughs> นี่ครับอ่ะมาดูขา E กับขา E เนี่ยวัดขา E ทรานซิสเตอร์ตัวนี้กับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ถึงกันไหมโอ้ถึงอยู่นะครับไม่ขาดเลย R ตัวนี้มานี่ไม่ขาดนะครับ อันนี้ก็ไม่ขาดนะครับ โอ้นี่ก็ไม่ขาดแสดงว่า R ตัวนี้ R ตัวสีขาวเนี่ยไม่ขาดเลยนะครับนะเห็นไหมครับนี่วิธีการเช็ค เดี๋ยวที่นี้ <coughs> ว้ายแค่น้ำลาย แล้วทีนี้ ซี อี นี่ต้องช็อตแน่ๆนะครับนี่ช็อตแน่ๆนี่เห็นไหมช็อตแน่ๆแล้วนี่ครับ เออแต่ทีนี้เลยตัวไหนมันจะช็อตเราก็มาดูเนี่ย มิเตอร์ก็อยู่ประมาณสัก โอ้มิเตอร์อยู่หนึ่งโอห์มกว่าๆเอาให้มันสักสองโอห์มหน่อยสิเอามิเตอร์ทานอ่อนแล้วยังไม่ไปซื้อเลยเอามันสองโอห์ม เดี๋ยวทีนี้ถ้าเราวัดตัวต้านทานแบบนี้นะเพื่อน เห็นไหมเราจะเห็นขึ้นมาประมาณโอห์มหนึ่งนะ เเพราะตัวต้านทานตัวนี้มันจุดสามสามหรือจุดสองสองนะนี่ฮะ จุดสองสองทีนี้เราจะสังเกตยากหน่อยทีนี้ เพราะว่าเราวัดหนึ่งตัวก็เทียบเท่ากับวัดหลายตัวอ่าเราลองลองดู มันจะมีตัวใดตัวหนึ่งหรือหลายตัวเนี่ยที่มันนี่ใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นี่นี่สองโอห์มเป๊ะเลยเนี่ย สองโอห์มคืออะไรสองโอห์มคือเรา adjust ที่ศูนย์ไง เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าในส่วนนี้มิเตอร์มันชี้ไม่ถึงศูนย์ <laughs> นะครับ โอ้มันฐานอ่อนไม่เป็นงี้แหละ อ่านะครับนะอ่าดูนะดูตัวนี้นะ ตัวนี้ขึ้นเท่าไหร่อ่าตัวนี้เห็นไหมอ่าเห็นไหมครับดูตัวนี้บ้าง โอ้ยตัวนี้มีความต้านทานขึ้นมาหน่อยนึงแต่มันก็ดูไม่ออกนะนี่นะมันมันความต้านทานของ R มันต่ำมากครับ นี่มันต่ำมากเลย นะครับ อ่าทีนี้ เราก็ไล่หาไปเรื่อยๆตัวไหนเข็มมันต่ำมากๆนี่อย่างอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหม นะครับ ตัวนี้มันจะต่ำกว่าเพื่อนอยู่นะนะครับ เราใช้วิธีการสังเกตแบบนี้ก็ได้นะครับในการทำงาน นะครับ นี่ต่ำมากๆเลยนะตัวนี้นะตัวนี้นะครับ มาดูตัวนี้บ้าง โอ้มันก็ต่ำมากๆเหมือนกันอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ตัวนี้มันจะเสียไหมนะครับโดยที่เรายังไม่ได้ถอด ในส่วนของ อาร์ อี ออกเราจะเช็คดูว่าตามที่เอามิเตอร์มาวัดดูเนี่ยเห็นตัวนี้มันเป็นแปลกๆหน่อย นะครับเดี๋ยวมาดูว่า อันนี้มันเสียเปล่านะ ตามความรู้สึกนะครับ แล้วก็ตามการสังเกตของ มิเตอร์นะครับจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะ นี่เห็นไหมครับ เวลาถอดออก โอ้นะครับ ซิลิโคนยังไปได้นะครับแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปขันมันออกมาแบบนี้ก็ไม่ได้แล้วนะก็ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่ดีนะครับถ้าไม่มีซิลิโคนก็คงจะต้องจัดหาไว้นะครับเพื่อนเอ้ย ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็ไม่ได้การนะครับ ทีนี้ก็ให้ความร้อนแล้วก็เอามันออกมาดูว่ามันจะช็อตจริงหรือเปล่านะแต่เห็นมัน เข็มมันลงต่ำมากนะครับระหว่าง ซี อี นะครับเพื่อน เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นเพราะตัวนี้หรือเปล่านะที่มันช็อตหนักๆและจะทำให้ฟิวขาดไปได้นะครับ บางครั้งบางทีมันช็อตพร้อมกันหลายตัวนะครับหรืออาจจะช็อตแค่ตัวเดียวก็เป็นไปได้เป็นไปได้หมดนะครับบางทีช็อตหมดเลยพังหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับนะ ก็แล้วแต่กรณีไปนะครับ เรามาดูกันนะครับนี่ถอดออกมาแล้วเนี่ยเอ๊ะมันจะใช่หรือเปล่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันแตกต่างนะครับแตกต่าง ตัวนี้คือเบอร์หนึ่งเก้าสี่สามนะครับหนึ่งเก้าสี่สามซึ่งเป็นชนิด พี เอ็น พี นะครับ ดูนะครับนี่เข็มมิเตอร์นะครับ โอ้นะครับ การวัดก็เหมือนกับการวัดทรานซิสเตอร์ทั่วไปนะครับ เป็นชนิด พี เอ็น พี ใช้ขา B นะครับขา B ก็คือสี สีแดงนะครับจับขา B วัดขึ้นสองครั้งในการวัดหกครั้งนะครับดูนะครับ อ่าหนึ่งครั้ง สองครั้งนะครับสองขึ้นสองถูกต้องแล้วนะครับแบบนี้แล้วย้ายสีดำมาตรงเอ้ยสีแดงมาตรงกลางบ้าง อุกสามครั้ง สามขึ้นสาม สี่ขึ้นสี่ เห็นไหมครับนี่ครั้งที่ห้าแล้วทีนี้ครั้งที่ห้า ครั้งที่หกโอ้ยขึ้นหมดทุกขาเลยช็อตหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับ ดวกไหมครับเพื่อน สังเกตเข็มมิเตอร์นั่นแหละ อ่าแล้วทีนี้ส่วนที่เหลือมันยังช็อตอยู่ไหมครับระหว่าง ซี อี ดูกันหน่อย ปึ๊บเออไม่ใช่ศูนย์โอห์มแล้วนะทีนี้เนี่ยอาสลับขาหน่อย โอ้ไม่ขึ้นเลย ไม่ช็อตแล้วล่ะครับทีนี้ ก็แสดงว่าเราเอาตัวช็อต ออกไปแล้วนะครับเห็นไหมครับเพื่อน เอาออกไปแล้วเอาตัวช็อตออกไปแล้วด้านอีกด้านก็เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้ มาดูมาดูมาดูด้านนี้นะครับตัวไหนมันจะเป็นตัวเสีย ใช้วิธีการแบบเดียวกันเลยนะครับ โอ้ตัวนี้วางยากหน่อยหนึ่งนะครับเปลี่ยนมุมสักเล็กน้อยนะครับ นี่นะ นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตัวไหนมันจะเป็นตัวเสียนะครับ มิเตอร์เรานี่แหละมิเตอร์ มิเตอร์ที่มันเข็มชี้ไม่สุดของเรานี่แหละนะครับ มาดูกันนะครับ เอาเรามาเริ่มจากตัวนี้มันช็อตหรือเปล่านะ เออมันเป็นชนิด อ่าเบอร์นี้คือ C ห้าสองศูนย์ศูนย์ C ห้าพันสองเนี่ยดูดู ซี อี นะดู ซี อี ดูนะครับ สังเกตนะครับ โอ้เข็มมิเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ เพื่อนอาจจะไม่คุ้นชินนะครับเออมันใกล้จะศูนย์โอห์มแล้วแหละแบตเตอรี่มันอ่อน อ่ะดู ซี อี เท่าไหร่ โอ้โหช็อตเลยศูนย์โอห์ม โอ้โหดูดูดูตัวนี้บ้าง โอ้ อ่าเห็นไหมครับ สังเกตยากนะครับสังเกตยากแต่มันพอสังเกตได้อยู่ ครับแต่มันพอสังเกตได้อยู่ เอาอย่างนี้มิเตอร์แบบนี้ไม่ค่อยได้การเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมิเตอร์ดีกว่า มันเป็นเราต้องเอามิเตอร์แบบที่เป็นตัวเลขดีกว่านะครับ อ่าเรามาลองเป็นเป็นแบบมิเตอร์ที่เป็นตัวเลขบ้างนะครับ ผมบอกเลยว่ามิเตอร์ตัวเลขตัวนี้นี่มันโดนทินเนอร์ <laughs> ก็ว่าจะทำใหม่ยังไม่ได้ทำ มันไม่มีที่ห้อยซะด้วยสินะไหนนะ เอาเอาเอาอย่างนี้อ่าเอาแบบไม่ย้อนแสงนะครับเอาแบบไม่ย้อนแสง เอาใหม่ก่อนนะครับ อ่าได้แล้วได้แล้ว อ่าทีนี้นะครับก็เอาสายมิเตอร์มาแตะกันดูนะครับเพื่อดูศูนย์โอห์มก่อนมันศูนย์จริงหรือเปล่าเนี่ยตั้งที่สองร้อยโอห์มนะครับมิเตอร์ตัวนี้นะครับมิเตอร์ตัวนี้เป็นมิเตอร์แบบตัวเลขนะครับนะ เฮ้ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวจูนมิเตอร์ก่อน <laughs> อ่านะครับ อ่า ตั้งที่สองร้อยโอห์มนี่แหละ โอ้โห มิเตอร์สายมิเตอร์ไม่ค่อยศูนย์โอห์มเลย ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า นะครับ ถ้าเอาสายมิเตอร์แตะกันได้ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด เอาราวๆเนี่ยดูนะครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ ได้ หนึ่งจุดสาม เห็นไหมครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสอง อ่า ถ้ามีโอห์มแบบนี้ ก็คิดว่ายังไม่ใช่นะครับ มาตัวนี้บ้าง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสอง อืม มันก็น่าจะยังไม่ใช่ เดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้าง อันน่ะ เห็นไหมครับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า นี่แหละ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ โอ้ มันต่ำหน่อย เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับ มาดูตัวนี้บ้างนะครับ หนึ่งจุดสอง เห็นไหมครับ มันจะเท่าๆกันนะ ตัวไหนที่มันมันไม่ช็อตหนัก เดี๋ยวดูอีกนะครับ สิบโอห์ม โอ้ ตัวนี้เป็นตัวไดนะครับ ไม่ค่อยช็อตหรอก อ่ะ ตัวนี้ไง ปัญหาแล้วเนี่ย ปัญหาอยู่เนี่ย เห็นไหมครับ โอ้ย โอ้ย มันจริงวะนะ <laughs> มิเตอร์แบบนี้มันยิ่งจะต้องรอให้มันเข็มมันนิ่งนั่นนี่นะ หนึ่งจุดสอง เหรอ เอามาดูตัวนี้บ้าง หนึ่งจุดห้า นี่แหละ ตัวนี้แหละนะครับ โอ้ มันจะต่ำกว่าเพื่อนหน่อยนะ นั่นหมายความว่ามันช็อตนะ มันจะจริงหรือเปล่านะ มันจะจริงหรือเปล่านะครับนะ โอ้โห ไม่ได้การเลยนะนี่นะ นี่นะครับ ตัวนี้นะ ผมจะแกะตัวนี้ถอดตัวนี้ออกมานะครับ ถอดออกมานะครับ ดูกันเลยนะครับว่ามันจะเสียจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ หรือว่ามิเตอร์มันจะหลอกเรานะครับเพื่อนมาดูกันเลยนะครับ มิเตอร์ก็ดูยากมากเลยเพราะว่า <laughs> สายมันไม่ค่อยดีนะครับสายไม่ค่อยแน่นนะครับ <coughs> ใช้งานบ่อยไงเพื่อนก็เสื่อมไปตามเหตุการณ์นะครับนะ ตะกั่วมันเยอะแบบนี้ต้องใช้ความร้อนสูงหน่อยนะครับเพื่อนนะ อ่านะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการค้นหาจุดเสียนะครับการเสียการวัด การวัดในวงจรนะครับเพื่อน วิดีโอนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังสนใจงานช่าง นะครับนะ อ่าสนใจงานช่างก็อ่ะมาดูช่างวิทย์ ทำให้ดูแล้วก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ แบบว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเลยนะครับเพื่อน และทีนี้การวัด เราก็มาดูว่ามันช็อตหรือเปล่าถ้าเป็นมิเตอร์แบบนี้นะครับ วัดทรานซิสเตอร์ก็ปรับมาที่ไดโอดหน่อยนึงนะครับ แล้วทีนี้นะ มันจะขึ้นกี่ครั้งอะดูนะ ตัวนี้เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น ใช้ อันนี้อะไรวะเนี่ย เอ่อ ซี ห้าพันสอง นะครับ อ่าถ้าเป็นมิเตอร์แบบตัวเลขแบบนี้ใช้สีแดงเลยนะทีนี้กลับกันกับมิเตอร์เข็มนะนะอ่าดูดูดู ขึ้นหนึ่งครั้งอ่าดูต่อไป ขึ้นสองครั้งแล้วสลับขามานี่หน่อย ขึ้นสามครั้งแล้ว อู้นี่ช็อตเลยขึ้นสี่ครั้งแล้วสลับขาหน่อย ขึ้นห้าครั้ง แล้วก็ขึ้นหกครั้งเห็นไหมช็อต ซี อี ช็อตหนักเลย เป๊ะนี่ครับ แต่ทีนี้ในวงจรยังช็อตอยู่ไหมวัดดูซิ ซี อี ไม่เห็นมีอะไรเลยเข็มไม่ขึ้นนะแบบนี้ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มนะครับสลับขาต้องขึ้นนะนะ เห็นไหมเป๊ะการใช้มิเตอร์นะครับในรูปแบบหนึ่ง ในอีกขั้นหนึ่งของการใช้มิเตอร์นั่นเอง แจ๋วเห็นแล้วครับตัวเสียเอาออกสองตัว ทีนี้ก็ไปวัดไฟวัดอะไรใบอัด ความยาวคลิปวิดีโอไปไม่ถึงนะครับมันจะหมดเวลาผมแล้ว ไม่รู้จะไปถึงตอนเปลี่ยนทรานซิสเตอร์หรือเปล่า โอเคนะครับ ก็คงจะต้องไปดำเนินการซ่อมแซมแล้วก็มาเล่าสู่เพื่อนพังฟังนะครับนะถ้าเกิดว่ามันไปไม่ถึงนะครับ <laughs> เห็นไหมครับสุดยอด ก็คือ อ่าทำให้ผมเช็คแล้วผมก็เห็นตัวเสียนะครับเพื่อนเอ้ยนี่ครับ อ่าแล้วก็มีอีกข้างด้วยเนี่ยที่เสียลักษณะเดียวกันนะครับผมก็จะใช้เทคนิคในการใช้มิเตอร์วัดแบบเดียวกันเลยนะครับ มันก็จะทำให้ผมหาจุดเสียได้ง่ายขึ้นนั่นเอง มันเป็นอย่างนั้นนะครับ รวมไปถึงมันจะมีเทคนิคมากมายนะครับในการค้นหาจุดเสียมันไม่ใช่เพียงแค่นี้ ก็โอ้โหมันมากมายจริงเลยนะครับ แต่ก่อนนี้จะต้องถอดออกใช่ไหมครับ เจอเทคนิค basic เออเนี่ยพอเราเก่งขึ้นพอเรามีความสามารถทางด้านการใช้เครื่องมือดีขึ้น เราก็สามารถที่จะค้นหาจุดเสียแบบไม่ basic อ่ามันก็จะมีมากมายหลายอย่าง มากๆเลยนะครับนะรวมไปถึงอีกหน่อยก็จะเป็นการวัดไฟนะครับวัดไฟแต่ละข้างละข้างเอานะครับเอาหลอดไฟมาต่ออะไรบ้างโอ้วุ่นวายมากมาย หลายเทคนิคเลยนะครับนะแต่สำหรับในช่วงนี้ก็ใช้เทคนิคนี้ไปก่อนนะครับ มันเหมือนเลื่อนขั้นนะนี่นะ อย่างนะครับมันก็คงจะต้องใช้เทคนิคในการค้นหาจุดเสียแล้วก็ทำการซ่อมเวลามีน้อยครับเพื่อน เวลาเฉลี่ยวันนี้ก็ได้ ไม่เยอะไม่เยอะ ครับก็จบไปแล้วนะครับ อันนี้ส่วนของช anel ที่หนึ่งนะครับที่เสียไปก็ ด้านนี้หนึ่งตัวอีกข้างล่างนั้นสองตัวนะครับเนี่ย รวมไปถึงในส่วนของไดโอดนะครับ ไดโอด เนี่ยนะครับ
สำนั้น เฮาได้
สามสิบ ยู หกสิบนะครับเนี่ยสามสิบแอมป์หกร้อยโวลต์นะครับเสียทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ ด้านนี้เสียไปสองตัว ไบโพล่าเสียด้านนี้สองตัวอีกฝั่งนั้นสามเนี่ย ไดโอดไม่เป็นไร นะครับ
คือฟ้า
แจ๋วเลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการซ่อมเครื่องขยายเสียงต่อไปในการใช้มิเตอร์ในการวัด สังเกตเข็มมิเตอร์เพียงน้อยนิดเราก็สามารถที่จะมองเห็นตัวเสียได้ง่าย ยิ่งขึ้น อาจจะไม่ต้องถอดอุปกรณ์อื่นใด นะครับมันเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อน ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ มันค่อนข้างยาวแล้วล่ะ ช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ย คลิปนี้สวัสดีครับ
จนหอนจนหน เฮ็ดเด้ บ่คู่ใจ ยังพาออกมาได้ที่เอาสันไลล้างความคิดหอ ถ้าคิดได้สำนั้นเฮาได้แค่ฟังเฮาคนนั้นได้ก่อนจะถึงวันได้แล้วไฟสิมอดยังคืนนำตลอดจากยำยังสิเศร้า